งั้นฉันจะขอแนะนำตัวฉันเองให้นามดวงแขเป็นเมียกบเมียแต่ของเสียอาคม อึ้งไม่อีหัวสีแสด
ขอโทษทีนะคะ
ขอโทษเรื่องอะไร
คือ ดิฉันเคยได้ยินชื่อแต่ว่า ตามหลักจริงๆแล้วเนี่ยเสียก็ไม่เคยเล่าอะไรเรื่องของคุณผู้หญิงให้ดิฉันฟัง
ได้ยังไง
และที่ตรงนี้เป็นที่ที่เสียอาคม ให้น้ำค้างอยู่ คงไม่เหมาะ กับคุณนายเพ็ญแข นุ่มประตูค่ะเราทั้งสองคนคงไม่มีอะไรที่จะต้องคุยกันเชิญนะคะ
อีน้ำค้างเจ้าของห้องขนเหลือเกินนะ กูจะบอกอะไรให้มึงรู้ไว้นะ เสียอาคมได้ดิบได้ดีมีทุกอย่างได้ก็เพราะกูแล้วบ้านหลังนี้ที่มึงยืนเสนอหน้าอยู่ก็บ้านกูเหมือนกัน ผู้หญิงสมัยนี้มันยังไงกันนะฮะ อ๋อ ดูจากรูปร่างหน้าตาหล่อนคงจะไม่ถนัดทำงานแนวตั้งคงจะถนัดทำแต่งานแนวนอนใช่ปะ
ตาย คุณหญิงคะ จริงๆแล้วเนี่ยเราทั้งสองคนไม่ได้มีธุระอะไรคุยกันเลย คุณหญิงมาที่นี่ถ้าแถวบ้านน้ำค้างจะเรียกว่าเสนอหน้ามาเองด้วยซ้ำ
อีน้ำค้าง
เพราะฉะนั้นแล้วคนที่พาน้ำค้างมาอยู่ที่นี่ได้คือเสียอาคมและคนที่จะไล่น้ำค้างออกจากที่นี่ได้ก็ต้องเป็นเสียอาคมนะคะ
อีน้า กูจะพูดกับมึงดีๆนะอีน้ำค้างใส่หัวจากบ้านกูซะ
ไม่ไปค่ะ
มึงจะไปหรือไม่ไป
ไม่ไปค่ะ
จะไปหรือไม่ไป
ไม่ไป
ไม่ไปนะ อย่าให้มันมากกว่านี้ จะไปหรือไม่ไป
ไม่ไป
คลายไหมกูช่วย
แล้ว
กวนตีนนะมึงอ่ะกูบอกให้ไป
ไม่ไปค่ะ
จะไปหรือไม่ไป
ไม่ไปค่ะ
ไม่ไปอีกนะ หยุดอีค้าง
หยุด
ทำไม
กูถอดรองเท้าก่อน กูยอมมึงมาหลายงานละ
ให้กูช่วยไหมมา มึงจะเอาใช่ไหม อยู่กันดีๆไม่ได้ใช่ไหมฮะ
คนอย่างมึงเนี่ยนะ
มึงคิดว่ามึงเป็นหัวหน้าน้อยแล้วมึงจะทำอะไรกับกูก็ได้ไง
คนอย่างกูเนี่ย
มึงมา
ฆ่าได้ แต่หยามไม่ได้
คนอย่างกูก็เหมือนกัน เสียทองท่วมหัวกูไม่ ยอมเสียผัวกันเลยเว้ย
คุณนายดวงแขก็ยอมครับ เมื่อรู้ความจริงว่าน้ำค้าง มาอยู่ในฐานะเมียน้อย เสียทองทุกหัวไม่ยอมเสียหัวใจ เจอการตบตีมาแล้วครับเสียอาคม ตบไปที่ใบหน้าของน้ำค้างครับ โอ้โห โอ้โห นี่แหละครับ นี่แหละครับที่มาของคำว่านาสนตีน
รับโทรศัพท์ลง
เสียแล้วค่ะ
ใครโทร
เสียขา ช่วยฉันด้วยค่ะเสีย
เอ้ยอีหนูอย่าเพิ่งวางรับอีกสายหนึ่งสิ พี่แข โอ้โห โอ้โห พี่แข พี่แข